เนี่ยคือการทำเกษตรทำสวนนะ ง่ายไม่เหมือนประยุทธ์บอกอะ
<laughs> ครับ
ประยุทธ์มันบอกมันง่ายมันเคยทำที่ไหน
ต้องมาลองทำเองครับ
คือคนทำจริงนะชาวบ้านเขาทำจริงเนี่ยเขาหัวเราะชิบหายกับประยุทธ์อ่ะ เขาปลูกจนทุกหมดตัว ที่ดูทำไมหมดตัวไม่ใช่เขาปลูกไม่เป็นแต่ราคามันไม่ดี
นี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณ6 โมงเกือบ7 โมงเช้า สวนพ่อ
มันปูนี้นายไปกิน
อันนี้ต้นอะไรครับ ต้นมันปูใช่ไหมครับ
เขาเรียกมันปูมันปูสรรพคุณเยอะเหมือนกันไอ้ตัวนี้นะ
มันปู
เป็นต้าน มะเร็งสักอย่างหนึ่งไปดูข้อมูล
ครับ
เนี่ยวิธีการปลูกอันนี้คือเป็นผักที่ว่ากินกับแกง ขนมจีนกินอะไรก็แล้วแต่ นี่
อ๋อครับ
ใบมันแบบนี้นะกินที่เขาเรียกมันปูนะคือมัน เดี๋ยวมัน นี่ถามว่าทำไมต้องตัดนะคือของวันนี้ต้องขยัน ตัด แล้วมันจะแตกใบอ่อนมายอดให้กินตลอด เนี่
ครับ
ยแต่นี่คือมันยังอ่อนคือพอตัดแล้วมันจะแตก
อ๋อนี่ก็แตก
ถ้าไม่ตัด ก็คือมันจะเป็นใบแก่นี่คือเราไม่ได้ตัดนะนี่ แต่ถ้าเราขยันตัดนี่จริงๆนี่แต่นี่ต้องตัดนะเนี่ยการปลูกของมันนะ
อ๋อมา
ตัดเพื่อให้มันแตกใบให้
อืม
เราได้กิน คือถามว่าถ้าเราไม่ตัดนะรอยอดใหม่รุ่นใหม่นะ มันจะ พุ่มมันจะกว้าง นี่ถ้าเราตัดนี้นะต้นไม้โดยธรรมชาติตัดมันแตกพอแตกยอดเราก็กินยอด แล้วนี่ถ้าว่ารุ่นต่อไปเรามาดูนะ มันจะแตก สวยแตก นี่ไปหมดเนี่ยคือต้องตัดแต่ง แต่เราไม่ค่อยได้มีเวลามาตัดแต่งมัน เพราะนั้นปลูกต้นไม้ อย่าไปกลัว เอาตัดทิ้ง เพราะเยอะมันแก่ อันนี้ก็คือใบ บางส่วนมันก็แก่ นี่ถ้าตัดทิ้ง มันจะสวย เนี่ย คือถ้าเรามีที่สักนิดนึงปลูก อะไรแล้วก็ เราไม่ต้องซื้อ เดินมาหลังบ้าน มาเก็บของ สวนกินเอง นี่ต้องตัด ไม่ค่อยคมเลยอันนี้ไม่ได้หรอก
แล้วต้นมันปูนี้คือมันกินเป็น ผักสด
มันปูเป็นผักสดเหมือนที่เรากิน ไอ้ผักทั่วไปนี่แหละกินไอ้พวก
ผักสด อ๋อ มันสามารถที่จะไปต้มยำทำแกงอันนี้ได้ไหมพ่อหรือว่ามันเป็นผักสด
ไม่ ไอ้นี่คือเป็นผักสดอย่างเดียว
อ๋อครับ
ไอ้นี่คือ ยอดสมุยนี่ก็คือไม่ได้ตัดเนี่ย ถ้าตัดแล้วนะยอดจะอ่อนหอมไอ้นี่นี่
ยอดสมุยอันนี้ก็กินกับน้ำพริกเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
เอาเด็ดดูใบมันหน่อย
ครับ
ดูกลิ่นนะ นี่กลิ่นนะหอมของคน
อันนี้ก็ยอดสมุยอันนี้แต่ผมก็เพิ่งเคยรู้จักเหมือนกันนะพ่อ
กลิ่นดมกลิ่นดิ กลิ่นหอม
อืมครับหอมจริง
เนี่ยก็กินเป็นผักที่ว่าก็กิน กับขนมจีนกินกับข้าวกับแกง
หอมจริง อืม
หอมมัน
หอม
นี่คือผักบ้านๆอ่ะถ้าเรากินของแบบนี้นะ หนึ่งอร่อยสอง ปลอดภัยแน่นอนปลูกเองทำเอง
ครับ
มีถามว่าทำไมต้องตัดนะ คือของแบบนี้นะ อย่าเสียดาย ตัดมันไปเลย ตัดเรื่อยๆดีกว่า
ตัดเพื่อให้มัน
ตัดเพื่อมันแตกใหม่ให้มันสวยยอดมันจะ
แตกตอใหม่แตกยอดใหม่
โอ้โหคนเราต้องการกินยอดนี่ เพราะต้องการกินยอดนี่ตัด
ครับ
แล้วก็หนึ่ง เราก็ไม่ได้ทรงพุ่มที่มันสูง นี่เป็นการตัดแต่งไปในตัวเอา ทำไมตัดทิ้งเห็นไหม
นะครับ อืมครับ
อย่าไปเสียดาย ตัดทิ้ง เพราะเราต้องการยอดมัน เราต้องการยอดรุ่นใหม่แล้ว อันนี้คือไว้มันดูไม่สวยนะ ตัดมันทิ้งดิ
อืม
แล้วทีนี้พอรุ่นใหม่นะโอ้ยเดี๋ยวก็ยอดกินกัน น่าดูเลย
แล้วก็บางยอดมันอาจจะมีเพลี้ยมีอะไรที่เราไม่ได้มาดูแลนะที่เราไม่ได้มาดูแลแล้วก็ตัดทิ้งแล้วก็เพื่อให้
อ๋อใช่ใช่
ยอดออกมาใหม่แล้วก็เราจะได้ดูแลได้
ออกมาใหม่แล้วก็จะสวยแล้วก็จะอ่อน
อืม
ต้องตัดของ ยังไม่ถ่ายเช้ามา เอามาต้นนี้มาเรามาตัดต้นนี้ แล้วเรา คอยดูว่า มันเป็นยังไง วิธีการ
นี่นะครับอันนั้นเป็นสับปะรด
น้อยหนาคือว่า น้อยหนาที่เราเคยปลูกตรงโน้นที่บอกว่าดูกิ่งก้านอะไรเตี้ยๆเต็มหมดนะแต่นี่ทรงสูงและกิ่งออกไปนี้นะ อันนี้เรา จะใช้วิธีเหมือนที่บอกนะเราเด็ดยอดตลอด ทีนี้ เที่ยวนี้เรา ล่อมันเลย ต้นนี้คือเป็นต้นที่ว่า จะทำเป็นตัวอย่างมันไปเลย ว่าเราจะแต่งมันไปเลย ตัด
อืม
มันก็เหมือนวิธีการเด็ดยอดนี่คือเด็ดยอดนี่แหละ
อันนี้คือน้อยหนานะครับ
เนี่ย นี่คือวิธีการเด็ดยอด
อืม
แต่ที่ว่าทุกต้นที่รู้คือเด็ดยอดอ่อนๆตั้งแต่ต้นขนาดนี้ เด็ดยอดเนี้ยพอมันแตกมา2ยอดก็เด็ด2ยอดแตก3ยอด เด็ดมันตลอดเลย ต้นนี้แล้วเราก็ไปดูผลว่า มันจะแตกกิ่งแล้วมันจะแตกอะไรสวยยังไง
ครับ
ไอ้นี่ก็พัน ไอ้นี่น้อยนา หนัง พันเดียวกับต้นนี้
อันนี้ น้อยหนาหนังนะครับ
หนัง เนี่ยพันเดียวตัวนี้ไอ้นี่สังเกตดูลูกรู้
เอาอันนี้พันธุ์เดียวกัน
นี่พันเดียวกัน หนัง มันแล้วแต่คนชอบนะฝ้ายมันก็อร่อยแต่หนัง
ครับอันนี้ก็ลูกนะครับ
เราก็ไม่ค่อยได้กินมันนะพอได้กินมันก็อร่อย เมื่อวานก็ได้มาฉีดไอ้นี่คือ เรีย เนี่ย ต้องเอาใจใส่นะเพราะว่าถ้าจะปลูกจะกินก็ต้องดูแล เนี่ย คือของมันนี่มาจากเชื้อรานะนี่คนปลูกไอ้นี้นะ เนี่ยที่ใบไหม้แบบนี้นะมันมาจากเชื้อรา นี่คือเราก็มาใส่ไอ้ ซื้อไอ้ไตโคเดอร์มา มาขยายพันธุ์แล้วก็มาผสมแล้วก็ รดน้ำมันนะ บางคนก็ฉีดแต่นี่ลดลงดิน เขาก็ทำประมาณ10 วันครั้ง มันจำกัดเชื้อราซึ่งอยู่ในดินประมาณสัก5 ชนิดที่มันมีปัญหากับนี่นะ โรครากเน่าโคนเน่า ใบเป็นจุด แล้วก็เหมือนมะนาวทุกอย่างอะไรไอ้โรคแตงก้งแตงเกอร์โรคใบไหม้อะไรนะมันมาจากเชื้อราหมด เนี่ยคือการทำเกษตรทำสวนนะ ง่ายไม่เหมือนประยุทธ์บอกอะ
<laughs> ครับ
ประยุทธ์มันบอกมันง่ายไม่เคยทำที่ไหน
ต้องมาลองทำเองครับ
คือคนทำจริงนะชาวบ้านเขาทำจริงเนี่ยเขาหัวเราะชิบหายกับประยุทธ์อ่ะ เขาปลูกจนทุกที่หมดตัว ที่ดูทำไมหมดตัวไม่ใช่เขาปลูกไม่เป็นแต่ราคามันไม่ดี
ครับ
ปลูกกันเกือบตายแต่คุณให้ราคาแล้วแต่นายทุนกำหนด นี่ต้นไม้เหมือนกันนี่อย่าไปเก็บมันนี้ บางคนไม่เข้าใจว่าหนามันตัดทำไมนะคือตัดแล้วมันจะแตก แล้วก็ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะ พวกส้มก็เหมือนกันถ้าพอตัดแล้วมันแตกแล้วมันก็จะเกิดตา ไม่ใช่เกิดตาดอก มันเกิดยอดแล้วเกิดตาดอกและอีกอย่างหนึ่ง ทรงพุ่ม ถ้าปล่อยมันใหญ่แล้วคือไปแต่งทีหลังนะ มันก็ ลำบากอ่ะเนี่ยอย่าไปเสียดายมัน ตัดไปเลยถ้าว่ามันเกะกะอะไรก็ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่า ต้นไม้ทุกอย่างตัดยังไงมันแตกใหม่พอมันแตกใหม่คือไง เราตัดจนแบบเราได้ทรงพุ่มที่เรา คิดว่ามันดีอ่ะดูดีอ่ะ และการ ตัดมันแตกยอดแตกยอดแล้วมันก็จะแตกตาดอก มันเป็นของมันอย่างนี้ นี่คือยังมีอะไรหลายอย่างที่เราก็ยังไม่ได้ทำนะ ฮอร์โมนไข่ก็บอกโอ้ถ้าฮอร์โมนไข่มาใช้นะ ซึ่งทำไว้แล้ว ทำ ไว้1กระปุกไข่15ลูก มันก็ต้องใช้ ก็บอกตั้งแต่14ถึง21วันมันถึง จะดูดี
ฮอร์โมนไข่นี่คือมันช่วยในอะไรอะพ่อ
ฮอร์โมนไข่ เร่งสร้างตาดอก แล้วก็สร้างความเจริญเติบโต
อ๋อ มัน
ฮอร์โมนไข่นี่ทำไว้ที่บ้านนะก็คือไข่15ลูก น้ำตาล15ลูกคือถ้าชั่งน้ำหนักเป็นไข่เบอร์1นะประมาณ1กิโลมีสูตรเขา แล้วก็น้ำตาล คือใช้น้ำตาลอะไรก็ได้นะ1กิโลแต่ที่ใช้คือใช้น้ำตาลกากน้ำตาลก็1กิโล แล้วก็ลูกแป้งข้าวหมากอะลูกแป้งที่เขาใช้มาหมักมาทำไอ้เหล้าเลยทุกอย่างนะ ก็1ลูก แล้วก็นมเปรี้ยว1ขวด แค่นั้นแหละ แล้วก็มาตีกันให้เข้านะแล้วก็หมักไว้ คือ7วันใช้ได้แล้วแต่เขาบอกว่ามันต้อง14ถึง21วัน ถึงจะได้ผลดีแล้วเอามาฉีด เขาบอกดอกจะเต็มเลย นั่นคือ
อืม
ที่บ้านทำไว้หมดนะเพราะว่าพอเรา คิดอยากจะทำก็ กลับมาหาความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาทำมาก่อนนู้นนะ ตอนนี้ที่บ้านทำน้ำหมักหัวปลาก็ทำ ไอ้น้ำหมักไอ้ เจ้าปลวก ก็ทำ ไอ้ ออร์โมนไอ้นั้น สังเคราะห์แสงอ่ะ ก็ทำ คืออยากรู้ว่า สิ่งที่เขาบอกว่าดีที่ชาวบ้านก็บอกว่าไอ้นั่นดี คือทุกคนบอกว่าดีเราก็ลองมัน คือฟังว่าดีแล้วเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า ก็ต้องมาลอง แล้วอย่างหนึ่งก็คือไงมันเป็นการ เอาความรู้ ของ ชาวบ้านอ่ะไม่ต้องไปพึ่งพาไอ้เคมี นะ เราก็ทำใช้เอง ประหยัด แล้วก็หัวปลาที่หมักกันนะเราก็ไปเก็บหัวปลาในตลาด ขึ้น เก็บฟรีๆ ขยันออกไปเก็บ น้ำหมักหัวปลา นี่แช่ไว้หลังบ้านสองถัง โอ้ กินน่าดู กินเวลามาลด คือดูหัวปลาเรามาหมักไว้เป็นปีอะ
กลิ่นมันจะแรงใช่ไหมครับ
ไม่คือมัน ติดในมือที่เล็บอะ
ครับ
มันคือถามว่ามันเป็นกลิ่นนะ แต่ถามว่า ถ้าเราเล่นอยู่กับของพวกนี้นะกลิ่นพวกนี้คือมันเป็นกลิ่นธรรมดา
ครับกลิ่นธรรมชาตินะ
มันไม่ได้เหม็นนะไม่ได้เหม็นแต่มันมีกลิ่นนะ
มันไม่กลิ่นแบบฉุนเฉย
ก็เหมือนเราเห็นชาวบ้าน ที่เขาหมัก ขี้วัว
ๆครับ
สดๆก็มาใส่ถังใส่น้ำแล้วเขาเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็กวนขี้วัวเขียวนะซึ่งเราไม่เคยทำทีนะแต่ เราเห็นในภาพที่เขาทำนะเราว่า มันน่าดูเหมือนกันนะ เพราะเนี่ยคือวิถีชีวิตที่เขาทำเขาคลุกคลีจนแบบมันเป็นปกติขี้วัว แล้วก็เอาขี้วัวนี่มันรดต้นไม้นะบอกโอ้ งาม แต่เรา